แอดยังขนลุกไม่หายกับความงามของน้องลิสนะคะ ก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์กันต่อเลยว่าทำไม บี ไอ เอฟ เอฟ ครั้งที่ สามสิบ นะคะ หรือว่าเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน ครั้งที่ สามสิบ ถึงเลือกน้องเป็น guest พิเศษนะคะ แต่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังขออ่านคอมเมนต์ของแฟนๆ Apinews สักติดหนึ่งนะคะ คุณวิรนิตนะคะ ต้องขออภัยนะถ้าแอดอ่านชื่อผิดนะคะ คุณวิรนิตบอกว่าเซ็กซี่มีสไตล์หน้าสวยเอเชียค่ะนะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอะไรเนี่ยหนึ่งสองเก้านะคะ บอกว่ามาจากไหน มา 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 มาจากไหนนะคะ เธอเป็นใครไม่สำคัญนะ เพลงพี่ทัศน์เด้งขึ้นมา โอ้โห นะ บอกงานนี้น้องยิ้มน่ารักมาก ก็คือจะร้องเพลงแข่งกับแอดนั่นเองนะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าลุคหวานหยาดเยิ้มที่ทุกคนชอบและรอคอย หลงไหลกันทั่วโลกเกาหลีตุยยกเกาะค่ะงานนี้นะคะ คุณชนทิมาศนั่นเองนะคะ แล้วก็อ่าคุณมีนานะคะ บอกว่าแต่งแบบไหนอะไรก็สวย คุณคิวศูนย์ศูนย์แปดบอกว่าน้องเก่งมากไปคนเดียวเลยด้วย ทั้งๆที่เกาเนี่ยไม่ยอมให้น้องเป็นนักแสดงกีดกันน้องสุดๆ การไปงานหนังเกาหลีน้องกล้าหาญมาก ตีโจทย์แตกมาก หุ่น เอ ไอ มาก สวยทุกมุมไม่เคอะเขินสวย โห เออใช่ แอดนึกคำนี้แหละ แอดนึกไม่ออก หุ่น เอ ไอ จริง จริงๆค่ะ อ้าว นะคุณเอ่อ อันนี้อ่านชื่อไม่ออกนะ ขออภัยด้วยบอก แอดเคนทาโร่มาค่ะ อ้าว เอาแล้วไง เพราะว่าตอนแรกที่แอดดูจากข่าวเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้ว บอกว่าเคนทาโร่ไม่มา อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปตามให้ เพราะว่าเดี๋ยวคงได้ทักทายกับน้องลิสอย่างแน่นอนนะคะ คนนี้บอกว่าสวยเซ็กซี่มีคลาส ใครชอบการแต่งหน้าสไตล์เกาคือที่สุด อีกคนบอกว่าเคนทาโร่ไปงานเห็นออกข่าวแล้วแอด อ่ะ โอเคได้ เดี๋ยวแอดไปตามข่าวให้นะคะ อีกคนนึงบอกว่าเหมือนนางฟ้าตัวน้อยเลย อีกคนหนึ่งว่าชุดน้องลิซ่าสวยจึ้ง ชุดคนอื่นดูธรรมดาไปเลย อีกคนหนึ่งบอกว่าชุดเกาหลีเขาไม่มีใส่อะไรกันเลยแอด นอกจากสีขาวดำ คือน้องสวยมาก อ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์ประเด็นเราก่อน ก็คือทำไมต้องเป็นลิซ่าสำหรับงานครั้งนี้ นี่นะคะ ประเด็นที่ว่าต้องเชิญน้องมา เพราะเขาบอกแล้วว่า บี ไอ เอฟ เอฟ ครั้งที่ สามสิบ จะเป็นการเชิญคนที่มีชื่อเสียงมากๆในวงการหนังเกาหลีและต่างประเทศมาหลายคน และหนึ่งในนั้นคือลิซ่าที่มาเซอร์ไพรส์ ซึ่งโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีนั้น เขาบอกว่านี่จะเป็น line up ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา พูดง่ายๆว่าเขาจะ celebrate งานเขานั่นแหละ เห็นไหม ก็เลยต้องเป็นลิซ่าเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ แอดยังอยากวิเคราะห์ในมุมที่ว่าน้องเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลกด้วย แฟนคลับมหาศาลอยู่ทั่วเอเชียและโลกใบนี้ค่ะ ชื่อเสียงของน้องนั้นจะดึงดูดให้ต่างชาติ ยิ่งสนใจนะคะ บี ไอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งภาพลักษณ์เขาก็ต้องเลือกคนที่แบบเข้าถึงประชาชนนะคะ มีความน่ารักแบบนี้ มีผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์แบบนี้แหละ ซึ่ง บี ไอ เอฟ เอฟ เนี่ยต้องการขยายบทบาทไม่ใช่แค่เป็นเทศกาลภาพยนตร์ล้วน แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทันสมัย เป็นวัฒนธรรมร่วมสมัย เป็น pop culture ด้วย เขาก็จะมีทั้ง K-pop Fashion นะคะ เพราะฉะนั้นการดึงลิซ่ามาเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของทั้งเทศกาลภาพยนตร์เลยค่ะ เห็นไหมยิ่งพูดยิ่งใหญ่โต ก็คือถ้าเราพูดถึงชื่อเทศกาลเราก็จะนึกว่าเออก็แค่เล่นเรื่องภาพยนตร์อย่างเดียว แต่ว่ามีภาพยนตร์ทั้งเกาหลีแล้วก็ต่างชาติ แต่ไม่ใช่ เพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องการดึงกระแส K-pop กระแสแฟชั่น คือพูดง่ายๆว่าเกาหลีจะขายของนั่นแหละ และเขามีของเยอะ การจะดึงลิซ่ามาก็คือขายได้หมดทุกอย่าง นึกออกไหมคะทุกคน ซึ่งในมุมของตลาดและสื่อจากงานที่ใหญ่อยู่แล้ว เลยกลายเป็นงานที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาทันที เพราะว่าลิซ่ามานั่นเองเกาหลีใต้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมบันเทิงเพลงภาพยนตร์ซีรีส์มากๆ เขาใช้คำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ แบบเต็มค่ะ แบบเต็มปากเต็มคำ อ่ะ ขออภัยสะดุด เต็มปากเต็มคำ แล้วเขามีแผนพัฒนากันทีแบบระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะไรแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นการได้น้องมางานนี้นะคะ บอกเลยว่าย่นระยะเวลาในการสร้างชื่อหลายอย่างไปได้มากๆเลยซึ่งทำให้ผู้ชมในงานเนี่ยตื่นเต้นแบบสุดๆ แล้วก็เรียกว่ามันไม่ใช่แค่สื่อหลักที่นำเสนอนะคะ คนที่อยู่ในงานเนี่ยหยิบกล้องถ่ายถ่ายถ่ายแล้วแชร์ไปแบบนี้ โอ้โห การเข้าถึงสื่อนี่คือมหาศาลมาก ซึ่งหลายคนก็เล็งไปว่า เอ๊ะ น้องลิสน่าจะได้ร่วมงานเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์เกาหลีจากนี้ไปหรือเปล่า แอดบอกเลยเขาต้องอยากอยู่แล้วแหละ ถึงแม้บางคนอาจจะแบบหยิ่งทรนง ฉันต้องเอาสายเลือดเกาหลีเล่นเท่านั้น อ่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคุณต้องอาศัยพลังของลิซ่าเนาะ อย่างที่เมื่อกี้แฟนเพจเราคนนึงบอกว่าน้องถูกกีดกั้น อืม อันนี้มันก็เป็นมุมที่น่าสนใจเนาะ แต่ก็ไม่แปลก เขาก็ต้องอยากขายคนประเทศเขาสัญชาติเขาไว้ก่อน ก็มีความอนุรักษ์นิยม มันก็อาจจะดูเป็นเนาะ เป็นแนวของเขาไป แต่ต่อจากนี้เขาจะเน้นขายอินเตอร์ เขาก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาต้องปรับตัวอย่างแรง เหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งน้องไปก็อาจจะมีบทบาทหรือไม่มีบทบาทในวงการภาพยนตร์เกาหลีต่อจากนี้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากตัวอย่างของงานนี้ที่น้องไปปรากฏตัวก็คือการเป็น Simply Star Power นั่นเอง คืออะไรน้องอาจจะไปเดินพรมโดยที่ไม่ได้มีหนังเข้าร่วมประกวด ไม่ได้แสดงเรื่องอะไรที่ฉายในเทศกาล แต่เขาต้องการแค่ให้ไปปรากฏตัวเท่านั้น เหมือนกับอะไรคะ ก็เหมือนกับ Beyoncé หรือ Taylor Swift เวลาเขาเชิญไปดูหนังรอบพรีเมียร์ เอาก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอง ตัวเองก็ไม่ได้เล่น แต่ว่านั่นคือ Star Power ที่ทั่วโลกต้องการใช้ในการ พี อาร์ นั่นเอง เอาจริงๆ มาสวยๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็เรียกว่ามาแค่นี้เนี่ย ก็คือตื่นเต้นตื่นตา โอ้โห อู้ว้าวกัน คือคุ้มแล้ว เจ้าของเทศกาลคุ้มแล้ว อ่ะ แล้วแอดก็ไปหามาจนเจอแล้วนะคะ ภาพหนุ่มเคนทาโร่ในสื่อ โอ้โห ตาโหลเลย ถ้าจะไม่ได้นอน เคลียร์ปัญหาชีวิตกันยาว ซึ่งเป็นกระแสหนักมากในเกาหลีใต้กับการออกมางานครั้งแรกเนาะ และในญี่ปุ่นด้วย กับการมาออกงานครั้งแรกหลังที่เป็นประเด็นดราม่า เดี๋ยวทำให้ดูในคลิปถัดไปรอติดตามได้เลย อ่ะ อันนั้นก็เรื่องของเคนทาโร่นะคะ ส่วนลูกสาวของเรานั้น จากบรรยากาศที่อาจจะแบบเออดูนิ่งเฉย เออ ก็แบบมีหนังมีดารามาบ้าง แต่พอลิซ่าโผล่คือเปลี่ยนบรรยากาศทั้งงานนะคะ นี่คือพลังอำนาจของน้อง เอาจริงไม่พูดอะไรเยอะนะคะ เกาหลีใต้ต้องรักน้องของเราให้มากๆ แอดฝากไว้แค่นี้ละค่ะ อ๋อ ฝากติดตาม Apinews ค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลย ทำปุ๊บ คอมเมนต์ปั๊บ มันชื่นใจ มันชื่นใจจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ชื่นใจเหมือนเห็นน้องในงานนี้นี่แหละ คือสเปคแอดเลย แอดชอบชุดแบบนี้ แอดชอบ ลิซ่าใส่ถึง ทำถึงทำเกิน